เพราะเวลาคุณเขียนโพสต์ขายเอ่ยขายสินค้าเอ่ยให้คุณโฟกัสที่ผลหลายคนบอกว่ากูโฟกัสที่ผลแล้วทำไมถึงไม่ซื้อถ้าคุณโฟกัสที่ผลแล้วลูกค้าไม่ซื้อเนี่ยมันเกิดจากสองปัจจัยครับหนึ่งคือผลไม่โดนสองคือเขาไม่ trust ผลไม่โดนคืออะไรครับ มันไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากได้จริงๆคุณกำลังจ่ายยาไม่ตรงอาการอ่ะเขามีปัญหาเรื่องนี้ก็ต้องการยาแก้ปวดท้องคุณก็บอกว่าทานเลยครับอันนี้เป็นยาแก้ปวดหัวคือมันไม่ใช่ผลที่เขาเป็นผลไม่โดนเนี่ยมันเกิดจากอะไรรู้ไหมมันเกิดจากการที่คุณไม่ถามนะครับมันเกิดจากการที่คุณคาดการณ์เองสิ่งที่คุณมีคือ ปากคุณต้องถามลูกค้าหนึ่งคือผลไม่โดนสองคือไม่ trust ไม่ trust คือจบทุกอย่างครับไม่ trust คือจบทุกอย่าง trust คือ key ถ้าลูกค้าไม่ trust คุณทำอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะสิ่งที่คุณพูดหลังจากนั้นลูกค้าจะไม่เชื่อทุกคำ คือบางครั้งเนี่ยลูกค้ายึดติดกับเรื่องเก่าๆลูกค้าไม่เปิดใจ หรือลูกค้ามีความคิดเดิมเขาไม่ trust เขาไม่เชื่อผมเคยเล่าเรื่องหนึ่งไปแล้วนะเล่าไปรอบที่รอบที่พันได้แล้วมั้งครับที่ผมพูดถึงเรื่องของเครื่องอบผ้ารายการไตรภพผมรายการคุณไตรภพผมก็เล่านะฮะรายการคุณดูสัญญาผมก็เล่านะครับรายการคุณณวัฒน์ผมก็เล่านะฮะรายการคุณอรูมาผมก็เล่า ถ้าคุณสร้าง trust ไม่ได้ จบ trust คือ key success factor ของการขายครับ